เบรกที่สองของรายการ อินไซด์ ฟุตซอล ครับก็ยังคงอยู่กับผมตรู่ เชียร์ไทยแล้วก็คุณแบงก์กาโม่นะครับ
ครับผม
ในวันนี้ เอส เอ็ม เอส ส่งมากันค่อนข้างน้อยนะ
นะ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยให้ตอบคำถาม ส่งมาผิดบ้างถูกบ้างแต่ส่งมาเยอะแต่สัปดาห์นี้นี่แค่ให้ส่งมาทักทายส่งมาติชมแต่ว่าน้อยสงสัยไม่ค่อยอยากจะได้เสื้อกัน
ครับ อืม อ่า
นะเดี๋ยวผมย้ำอีกครั้งแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวโชว์เสื้อหน่อยดีกว่าไหม
อีกทีหนึ่ง
โชว์เสื้ออีกครั้งหนึ่งเสื้อก็สวยนะแต่ผมไม่เข้าใจทำไมวันนี้คนส่งมาน้อยนะครับของทีมภูเก็ตยูไนเต็ด สำหรับช่องทางการติดต่อครับ
ครับ สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ ส่ง เอส เอ็ม เอส กันเข้ามาได้ครับ
ครับทีมทีวีครับเว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยข้อความนะครับเดี๋ยวเราจะสุ่มเลือกหนึ่งผู้โชคดีแล้วก็ประกาศหมายเลขโทรศัพท์ในช่วงท้ายรายการครับ
ครับผม
อ่ะคราวนี้เรามาพูดถึงข่าวที่น่าสนใจนะของทีมสโมสรต่างๆในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เริ่มต้นกันที่การจับสลาก
ครับผม
การแข่งขันถ้วยเอเชีย เอ เอฟ ซี ฟุตซอล คลับ แชมเปี้ยนชิพนะครับ
ครับ
ก็ จะแข่งกันในระหว่างวันที่หนึ่งถึงหกกรกฎาคมนี้ครับ
ครับผม ก็ <coughs> มีการจับสลากแบ่งสายศึก เอ เอฟ ซี ฟุตซอล คลับ แชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบสอง นะครับ ครั้งที่สาม ที่ประเทศคูเวตครับ ซึ่งมีการ มีแชมป์ลีกจาก แปด ชาติเข้าร่วมการแข่งขันสำหรับผลการจับสลากมีดังนี้นะครับผม
ครับ
สาย เอ อัลไรยานครับ เอส ซี จากกาตาร์
ครับ
ซายาเน่ เอซานาเย่ จิติปาซานครับจากอิหร่านครับ ไทซองนำจากเวียดนามครับผม ยามุก เอส ซี จากคูเวตครับผม
ครับ
ส่วนสาย บี นั้น โอ้โห มันแน่นอนครับ นาโกย่า โอเชียนครับจากญี่ปุ่นนะครับ ทอสอาแบกนะครับจากไทยเรานี่เอง อาดูสทัสเคนนะครับจากอุซเบกิสถานนะครับ และ All Sport เอฟ ซี นะครับจากเลบานอนครับผม
ครับ เดี๋ยวเรามาดู โปรแกรมการแข่งขันของธอสอาแบกกันหน่อยนะว่ารอบแรกเนี่ยลงแข่งกันวันไหนบ้างนะฮะ
ครับ วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ทอสอาแบกจะพบ All Sport เอฟ ซี นะครับส่วนในวันที่สอง
ครับ
ทอสอาแบกจะพบนาโกย่าโอเชียนครับผม และวันที่สาม
ครับ
ทอสอาแบกจะเจออาดุสทัสเคนนะครับผม
ครับ สำหรับ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียครั้งที่สองก็อยู่ร่วมสายเดียวกับอาดุทัชเคน
ครับ
ของอุซเบกิสถานเสมอกันไป สี่ต่อสี่ ในครั้งนี้กลับมาเจอกันอีก
มัน
แล้วก็ที่สำคัญไฮไลท์จะเป็นวันที่สองกรกฎาคม
ครับผม
เจอกับทีมแชมป์เก่าทสแบกเจอแชมป์เก่าอย่างนาโกย่าโอเชียนแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เลิศชายอิสราสุวิภากร
อ่า
จะกลับมาเจอกับทีมเก่าอย่างทอสอาแบกด้วย
ทอสอแบก ครับผม
นะครับเรามาดูข่าวความเคลื่อนไหวของทอสอาแบกกันต่อ
ครับ
พวกเขาจะต้องลงแข่งชิงแชมป์เอเชียอย่างที่เราบอกไปแล้วนะครับเจอกับโปรแกรมหนักๆแน่นอนว่าจะต้องมีการเสริมตัวนักเตะ
ครับ
ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าได้ทาบทามคาร์ลอส ชิลเวิร์ตซึ่งเป็นกัปตันทีมชาติปารากวัยชุดเวิลด์คัพ สองพันแปด
ครับผม
แต่ล่าสุดนี้คุณแบงค์ ก็ ชิลเวิร์ตท่าทางจะไม่ได้แล้วแต่มีการทาบทามคนอื่นมา
ครับ
ครับ ก็เดี๋ยวจะมีรูปมาให้ดูด้วยว่านักเตะคนดังกล่าวเนี่ยเป็นใครนะครับถือว่ามีดีกรีที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ
ครับสำหรับรายนี้เป็นราฟาเอล มูนอส โกเมสนะครับ
ครับ
อดีตแข้งบาร์เซโลนาครับผม
ครับ ก็เคยอยู่กับบาร์เซโลนาครับในช่วง ปี สองพันหก ถึง สองพันเจ็ด นะครับ แล้วก็สโมสรล่าสุดเนี่ยคือ เพยัสเดคาเตลลอนนะครับอันนี้อันนี้เนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเป็นสโมสรล่าสุดนะครับ ก็สร้างชื่อโด่งดังครับในการเล่นกับบาร์เซโลนานะครับเพราะว่า ในเกมนั้นเขายิงคนเดียวจะมีเกมหนึ่งเนี่ยที่เขายิงคนเดียวห้าประตูในเกมพบกับ
อืม
เอลโปโซมูเซียนะครับซึ่งปีนั้นมูเซียเป็นแชมป์ด้วยก็ถือว่าชนะทีมแชมป์แล้วก็ยิงทีมแชมป์ได้ถึงห้าประตูด้วยกัน
ครับ
นอกจากนี้ยังเคยติดทีมชาติสเปนในชุดเยาวชน อายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วก็รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีด้วย
ครับผม
ติดรวมกันทั้งหมด สิบห้า นัดแต่ว่าก็ไม่เคยขึ้นสู่ทีมชาติชุดใหญ่ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยครับถ้าเกิดได้นักเตะรายนี้มาร่วมทีมเนี่ยคงจะทำให้
อืม
เกมรุกของทอสอาแบกแล้วก็การจบสกอร์เนี่ยเฉียบคมขึ้นอีกเยอะเลยทีเดียว
ครับ
ครับ
โปรไฟล์ดีนะครับคุณตู่นะ
โปรไฟล์ดีแต่ว่าต้องมาลองดูครับอายุเพียงแค่ถือว่าไม่เยอะครับสามสิบเอ็ด ปีเท่านั้นครับ เรามาดูข่าวของเลิศชายกันบ้างไปอยู่ญี่ปุ่นตอนนี้ไปทำอะไร
ครับ ครับผม
ไปกินปลาดิบหรือเปล่าไม่ใช่นะครับไปค้าแข้ง
อ่า
ครับ
ปิดปาดิ
ก็สำหรับ
เลิศชายนะครับที่ย้ายจากทอสอาแบกนะครับชุดคว้าดับเบิลแชมป์นะครับและสร้างประวัติศาสตร์ไร้พ่ายมาร่วมทีมนาโกย่าโอเชียนด้วยสัญญาสองปีนะครับและได้ลงฝึกซ้อมกับแชมป์ทีมแชมป์ญี่ปุ่นห้าสมัยตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา
ครับ
ล่าสุดนี้ครับได้มีการประกาศหมายเลขเสื้ออย่างเป็นทางการแล้ว
ครับ
นะครับ
ก็ได้หมายเลขห้านะครับ เสื้อประจำฤดูกาลนะครับ ได้เสื้อหมายเลขห้าแล้วก็ล่าสุดนี้มีการถ่ายภาพหมู่นะครับที่ไทโยยากุอินโอเชียนอารีนานะครับซึ่งเป็นสนามเหย้าของนาโกย่าโอเชียนขนาดความจุ ห้าพัน ที่นั่งนะครับ โดยตัวรับ ของทีมชาติไทยอดีตทีมชาติไทยรายนี้เนี่ยก็ได้เผยนะครับว่า ถึงแม้ว่าจะเคยเล่นที่ญี่ปุ่นมาแล้วแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยมันต่างกันเพราะว่าเป็นความท้าทายใหม่เนื่องจาก
ครับ
นาโกย่าโอเชียนคือทีมที่ดีที่สุดในเอเชียก็ว่าได้ครับ
ครับ
ทีมเก่าของเขาก็คือโตเกียวฟูชู
อืม
นะฮะปีนั้นจบฤดูกาลปีที่เลิศชายเล่นน่ะจบฤดูกาลด้วยอันดับสี่ของลีกญี่ปุ่นแล้วเลิศชายเองก็ได้รับเลือกเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของลีกญี่ปุ่นในปีนั้นด้วย
ครับ
นะครับถือว่าสุดยอดฮะ แล้วเขาบอกอีกนะว่าการต้องเจอกับธอส.อาร์แบค
ครับ
เต็มที่อย่างแน่นอน
อ่า
ไม่มีออม
ครับผม
ครับก็เขาบอกว่าทั้งสี่ทีมเนี่ยทุกทีมมีโอกาสที่จะเข้ารอบพอๆกันแม้ว่านาโกย่าโอเชียนจะถูกยกให้เป็นทีมเต็งก็ตามแต่ว่าก็ไม่ประมาทนะเพราะว่าคู่แข่งทุกทีมเนี่ยมีความแข็งแกร่งทั้งนั้นแต่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะว่าทีมที่ผ่านเข้ารอบเนี่ย
ครับ
จะเป็นธอส.อาร์แบคหนึ่งในนั้น
อ่า
ทีมอื่นจะอะไรก็ได้ไม่สนใจนะแต่ธอส.อาร์แบคต้องเข้ารอบไว้ก่อน
<laughs> ครับ
ครับ เอาเรามาปิดท้ายข่าวในสัปดาห์นี้ครับก็เป็นข่าวของทีมภูเก็ตยูไนเต็ดก็เสื้อที่เราจะแจกกันแหละนะครับ
ครับ
มีข่าวดีก็คือทางโรเจริโอโมไรล่าเนี่ยขยายสัญญาออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณแบงค์
ครับผม
ฤดูกาลที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าโรเจริโอโมไรล่านะครับมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ที่ทำให้ภูเก็ตยูไนเต็ดเนี่ยได้แชมป์ แคท Regional Futsal Tournament หรือว่าแชมป์ฟุตซอลภูมิภาคนั่นเองครับ ในอดีตก็เคยเล่นลีกสูงสุดมาแล้วกับทีม แคท เอฟ ซี ก็เล่นอยู่ในชุดเดียวกับ เลิศชายนั่นแหละชุดที่คว้ารองแชมป์แล้วดูเท้าซ้ายของเขา
เลิศชายครับผม
เห็นในภาพนี่ก็คือโอ้โหยิงหนักมากๆนะครับสำหรับโรเจริโอครับ แต่ว่าสัญญาที่เขาเซ็นออกไปกับภูเก็ตยูไนเต็ดเนี่ยทางคุณปรีชาวุฒิกี่สิ้นนะครับผู้จัดการทีมของภูเก็ตยูไนเต็ดบอกว่า ไม่ได้ระบุ เวลาว่ากี่เดือนหรือว่าจะสิ้นสุดเดือนไหนแต่ว่าระบุไว้เลยนะว่าสิ้นสุดฤดูกาล
ครับ
สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม เมื่อไหร่
ครับ
สัญญาก็หมด ถามว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่า
อืม
Thailand Futsal League จะแข่งตอนไหนแล้วก็จะจบลงตอนไหน
ครับ ครับ
เผื่อจัดอยู่แล้วเลื่อนไปอีกมันจะเป็นปัญหาเหมือนฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เลื่อนมาหลายครั้งจนทำให้นักเตะบางคน หมดสัญญาไปแล้ว
ครับ
นะครับเพราะว่าอ่ะอย่างสมมติ อ่าตอนแรกลีกจะจบเดือนมกราคมแต่ว่ามันเลื่อนออกมาเป็นเดือนมีนาคม
อ่า ครับ
แล้วเซ็นสัญญานักเตะไว้แค่สิ้นเดือนมกราคม
ครับผม
นักเตะบางคนก็เล่นไม่ได้ก็มีปัญหาก็เลยเซ็นสัญญาเอาเป็นว่าจบฤดูกาลเมื่อไหร่สัญญาก็สิ้นสุดลงทันทีนะครับแล้วนอกจากนี้ครับภูเก็ตยูไนเต็ดเนี่ยจะเสริมทัพนักเตะต่างชาติอีกแน่นอนนะครับตอนนี้คุยไว้หลายคนก็ขึ้นอยู่กับทาง
มีปัญหาอีก ครับผม
เสี่ยปราบปรีชาวุฒิกี่สิ้นนะครับว่าจะพิจารณาใครอีกคนหนึ่งหรือว่าสองคนเซ็นสัญญาเข้ามาร่วมทีม
ครับผม
นะครับช่วงท้ายรายการเรามาตอบ เอส เอ็ม เอส ที่ส่งมากันนิดนึงนะครับ ก็ส่งมาพอสมควรนะครับอาจจะตอบไม่หมดผมต้องขออภัยด้วยครับ
ครับ
รักภูเก็ต ยูไนเต็ดเชียร์ภูเก็ต ยูไนเต็ดนะครับเพราะว่าภูเก็ต ยูไนเต็ดคือลมหายใจอ่าจริงหรือเปล่า
อือหือ
ครับ
ครับฟุตฟุตซอลไทยก้าวไกลสู่ระดับโลกสู้ๆครับขอเสื้อ
ขอเสื้อด้วยนะวงเล็บมานะครับอยากดูทีมสเปนมากเลยครับไม่รู้จะมาเต็มทีมไหมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาเต็มทีมไหมคืออยากให้มาเต็มทีมนะครับ
ตามภูเก็ตนะครับโอ้โห ใช่ครับ ครับ
อินไซด์ ฟุตซอลครับรู้จริงข่าวฟุตซอลรายการสำหรับแฟนฟุตซอลของจริงโอ้อันนี้โดนใจแต่ไม่รู้ว่าจะได้ไหมเดี๋ยวรอลุ้นนะครับอ่า
อ่า ครับขอเป็นกำลังใจให้ทีมฟุตซอลไทยได้แชมป์โลกนะครับเรารู้ว่าคุณทำได้
ครับผม
วันบางปะกงครับผมโอ้ยขอบพระคุณครับ
อ่านะครับ ลำปางยูไนเต็ดสุดสุดยอดครับอ่าช่วงนี้ข่าวลำปางเงียบไปหน่อยแต่ว่าสัปดาห์ต่อๆไปน่าจะมีข่าวของทีมลำปางยูไนเต็ดซึ่งเป็นรองแชมป์ฤดูกาลล่าสุดมาฝากกันบ้าง
ไม่เอาลำปางหนาวมากเลย
ลำปางหนาวมากโอ้แต่ก็ร้อนนะช่วงนี้นะครับไปที่ไหนก็ร้อน
ลำปางหนาวมาก โอเค ครับ
ครับ
ฮะชอบดูเอส
ชอบดูเอสเอ็ม
เอ็มเอ็ม
เอ็ม ที วี มากเลยครับจากคุณดำหนึ่งศูนย์หนึ่งมาถึงอยู่ร้อยเอ็ดหรือเปล่า
อืม หนึ่งศูนย์หนึ่งน่าน่าจะ
หรือว่าอยู่ลาดพร้าวซอยร้อยหนึ่ง
อืมคิด
ไม่
น่าคิดครับ
อยู่แถวอาแบกอยู่แถวอาแบกนะครับ
อืม
บอกว่าอยากให้มีเทปบันทึกการแข่งขันคู่บิ๊กแมตช์ฟุตซอลนะครับจากแฟนพันธ์แท้
แฟนพันธุ์ อืม
รายการฮอตเกมก็เอามาฉายบ่อยเหมือนกันนะครับอย่างทอสอแบกการท่าเรือแคทเอฟซีลำปางยูไนเต็ดนะครับก็เอามาฉายในรายการฮอตเกมนะแต่ฤดูกาลต่อไปเนี่ยจะพยายามทำให้มีมากขึ้นละกัน
ครับ
นะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า ใครเป็นผู้โชคดีประจำสัปดาห์นี้ครับเดี๋ยวทีมงานขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ของผู้โชคดีหน่อยนะครับว่าสัปดาห์นี้ครับหมายเลขอะไรครับคุณแบงค์
ครับศูนย์แปดหนึ่งสี่สามสามหนึ่งหกตึ๊ดตึ๊ดครับผม
ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีในสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ
ครับ
ส่วนสัปดาห์ต่อไปเนี่ยเสื้อที่เราจะมาแจกก็จะเป็นของทีม Cat เอฟ ซี ครับเสื้อที่คุณแบงค์ใส่อยู่ สองตัวสัปดาห์หน้าบอกไว้เลยครับสองตัวครับ
ครับผม
อ่า ก็อย่าพลาดละกันกับรายการ อินไซด์ ฟุตซอล ครับที่จะเอาของรางวัลมาแจกให้ท่านผู้ชม ร่วมลุ้นร่วมสนุกกันเรื่อยๆนะครับ
ครับ
สัปดาห์นี้รายการ อินไซด์ ฟุตซอล ของเราหมดเวลาซะแล้วนะครับ
น่าเสียดาย
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับในวันนี้ครับผมตรู่
ครับ
เชียร์ไทยแล้วก็คุณแบงค์กาโม่ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ